ราดหน้ากินได้ไหม ถ้าเป็นไตหนึ่ง สอง สาม เอ คุณระวังอะไร รสหวานมันเค็ม โปรตีนอย่าเกิน โปรตีนสวยๆหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า ล่ะ อาจารย์แนะนำนะ ทานแต่เส้นไปก่อน แล้วก็อาจจะผักสักนิดๆหน่อยๆ ถั่วเขียวต้มน้ำตาล ไตหนึ่ง สอง สาม เอ พอได้ สาม เอ ไปไปต้องระวัง แต่พอไต สาม บี สี่ ห้า ฟอกไตล้างไตฟังนะ ฟอสฟอรัส ตระกูลถั่วอย่าพืช ไม่แนะนำ อันนี้เฉาก๊วย เฉาก๊วย ไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ คุณทานเฉาก๊วยได้ไหม ได้นะคะ แต่ไม่หวานมาก พอเป็นไตระยะ สาม บี สี่ ห้า แล้วค่ะทุกคน ทานได้ ไม่หวานมากเหมือนไตหนึ่ง สอง สาม เอ เลยนะคะ ทานแล้วพวกพวกน้ำน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องถึงขนาดแบบทานแต่ตัวดำๆนะ ก็ให้มันมีความหวานกลมกล่อมแบบอยู่ในคอบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบว่าให้คุณพ่อคุณแม่ตัดกินแต่เฉาก๊วยที่มันดำๆแล้วก็จืดๆนะคะ ไม่ได้อร่อยอะไรเลยนะคะ อย่างน้อยเรามีน้ำเชื่อมให้ท่านสักนิดสักน้อยนะคะ พวกเฉาก๊วยชากังลาวอาจารย์ชอบนะ มันนุ่มดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉาก๊วยคนไข้ทานได้ค่ะ